แอนกับตูมตามใช้รถตำรวจค่ะ คืออาศัยขอรถตำรวจที่นำขบวนนั่งเลยนะคะ
ใช่แต่ว่าครั้งนี้เราไฮโซกว่า
ทำไมคะ
เราจะขอรถแดง
รถแดง
ครับผม
เห็นรถแดงแสลงในใจ
มันไม่ใช่แล้ว
อ๋อคนละอันเอานั่นเห็นโบแดง
เออ ใช่เห็นโบแดงนะครับ
คนดูมีอยู่สิบคนแล้วก็พูดให้ฟัง
ใช่ครับ
นี่คือหน้าที่ของพวกเรานะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ
อ๋อแล้วก็มาลำเดียวกันด้วยใช่ไหมคะ นี่ไงถึงเป็นประโยคที่ว่าลงเรือลำเดียวกันแล้ว
อ่า ใช่ครับผม
อันนี้เราขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันแล้วนะคะ
บอกแล้วครับวันนี้เรามาหาชาวเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กับงานวันสัญจรนะคะ
วันสัญจรครับ
แม่ช่างเป็นชื่องานที่ดี
ใช่ครับ
ได้สองความหมายคือวันคือวันที่ก็คือวันนี้กับช่องวัน
คือยังไงฮะ ครับผม อ่าฮะ
เป็นวันสัญจรค่ะน้องแคน
ใช่ครับเพราะว่าช่องของเราในชื่อช่องวัน เอช ดี
One เอช ดี yes that right good job
ใช่ ครับ ที่เป็น เอช ดี เนี่ยเพราะว่ามันชัดมาก
ชัดมาก
High Definition
ใช่ทุกวันนี้นะคะ
นะครับผม
น้องแคนต้องมาแต่งหน้าตั้งแต่ตีห้า
ใช่ครับเพราะว่าให้กบหลุมสิวให้หมดแน่
อ่านข่าวเที่ยงนะคะ